อร่อยที่สุด นะครับ จากการดูจากการศึกษาประวัติข้อมูลของฝรั่งตรงนี้ ผู้ที่ได้ชิม ไม่ว่าจะเป็น นักชิม ไม่ว่าจะเป็นชาวสวนเอง จะให้พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า เป็นฝรั่งที่อร่อยที่สุด ในตระกูลไส้แดงนะครับ ในช่วงนี้นะครับ อย่างฝรั่งเฟินลงมี่ที่มาหลังนี่ มาหลังๆนี่ถ้าให้เปรียบเทียบความอร่อยแล้ว ก็ยังสู้เขายังให้คะแนนนะครับ ถ้าลองเข้าไปศึกษาใน Google ดูไปลองไปดูข้อมูลดูก็ได้นะครับ คำว่าอร่อยที่สุดนี่ไม่ใช่ว่าผมตั้งขึ้นมาเองนะครับ สำหรับในตัวผมเองผมก็ให้ว่าเป็นอร่อยที่สุด กินแล้วจะชอบ นะครับ มันเป็นยังไงถึงบอกว่าอร่อยที่สุด ความหวานนะครับ พอเรากินแล้วถ้าหากได้ลูกได้ผลที่ มีความแก่พอดีนะครับ มีความแก่พอดี ความหวานของเขาจะสูงสุดสูงกว่า พันธุ์อื่นเลยนะครับ หวานแล้วก็กรอบ แล้วจะมีกลิ่นหอมจางๆเนี่ยนะครับ เป็นกลิ่นหอมเฉพาะตัวนะครับ ถ้าในความคิดของผมเหมือนกลิ่นสตรอเบอรี่ จางๆนะครับ บางคนก็บอกว่า กลิ่นอย่างนั้นกลิ่นอย่างนี้แต่ในความรู้สึกส่วนตัวของผมผมจะคิดอย่างนั้น แล้วก็ฉ่ำน้ำนะครับ จะมีน้ำ นะครับ อันนี้คือถือว่าเป็นจุดเด่นที่สุดก็ว่าได้นะครับของหงเป่าสือนะครับ หวานกรอบกลิ่นหอมฉ่ำน้ำ นี่แหละคือเหตุผลหลัก เด่นๆที่สุดในเรื่องความรสชาตินะครับ อีกตัวหนึ่งที่ถือว่าเป็นลักษณะเด่นของเขาก็คือ เมล็ดน้อยครับ สังเกตดูที่รูปนะครับแทบจะไม่มี แทบจะไม่มีเมล็ดเลยนะครับ มีอยู่แต่ไม่น้อย บางคนเนี่ย ถ้าใครไปเห็น ชาวสวนบางคนเอามาขายบางคนเขาก็บอกว่า ฝรั่งไร้เม็ด นะครับ คือเม็ดน้อยครับมีเม็ดเดียวแต่ว่าเมล็ดน้อยนะครับ อันนี้ก็ สำหรับ นักชิมเพื่อสุขภาพอย่างคนนี่ไม่ชอบฝรั่งเพราะว่ามันมีกลัวว่าไปตกในไส้ติ่งทำให้เป็นไส้ติ่งได้ง่ายอะไรทำนองนั้นนะครับซึ่งสมัยเด็กๆเนี่ยผมเคยได้ยินผู้ใหญ่เขาพูดกัน นะครับ จะชอบมากเนื่องจากเหตุผลว่าเมล็ดน้อยนะครับ เม็ดน้อย